สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ จะลงกันไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาคสองและสำนักงานพัฒนาภาคห้าในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลและเครื่องจักรกล ดำเนินการโครงการฟาร์มต้นแบบในพื้นที่ของหน่วย ดำเนินการวางระบบน้ำ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชน ณ บ้านศรีมงคล ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารค่ะ และมาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดปฏิบัติงานติดตามผลการดำเนินงานโครงการเกษตรนะคะ ผสมผสานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ณ พื้นที่ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านค่ะ ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า แค่เพียงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันของทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะคะ นั่นก็คือการเว้นระยะห่างไม่เข้าไปอยู่ในสถานที่แออัด สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่นะคะ หรือว่าจะใช้เจลสเปรย์แอลกอฮอล์ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และอย่าลืมค่ะ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเองด้วยนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือแพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน คิว อาร์ Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก เมื่อท่านนะคะ ได้เข้าไปใช้ยังสถานที่ต่างๆนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ